ชูใจนะครับ เข้ามาสองคนนะครับ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาแล้วก็ตั้งแต่ผมติดตามตั้งแต่มื้อที่เพิ่นไปออดิชั่นอยู่หลังเวทีแล้วก็ได้ขึ้นร้องอยู่บนเวทีนะครับเนาะก็มื้อนั้นก็อ่าคลิปนั้นคลิปนั้นของบอสบอสโจนะครับที่คลิปที่ไปออดิชั่นอยู่หลังเวทีแล้วก็อ่าร้องอยู่บนเวทีเนาะก็ได้การตอบรับอย่างล้นหลามนะครับในในคลิปนั้นเนาะคนเมืองคนกับเมืองเต็มเลยในคลิปนั้น ซึ่งซึ่งหลังจากนั้นมาก็น้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นที่รู้จักไอ้แบบแพร่หลายเนาะอย่างแพร่หลายโดยที่เอ่อน้องก็คือคือที่น้องเฮ็ดทุกวันเลยก็คือแทบแทบทุกวันเลยก็คือการไอ้มีน้ำใจต่อต่อคนอื่นเนาะบ่ว่าสิเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่หรือว่ารุ่นพี่ในวงนะครับ หรือว่าเพื่อนๆในวงอ่าน้องก็จะมีน้ำใจต่อทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็เลยเป็นภาพที่ที่บ่าวชลประทับใจแล้วก็อ่าหลังจากนั้นก็มีภาพที่ไปอ่าอิหยังก็เอาเงินให้อ่าคนที่อยู่ข้างทางแหน่อิหยังแหน่จั่งซี้นะครับบัดนี้ก็เป็นภาพที่น้องเฮ็ดดีแต่เรื่อยๆนะซึ่งซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็ชื่นชอบน้องมากขึ้นบ่ว่าแต่สิเฮ็ดอิหยังนะครับ <laughs> บางทีบางทีการขึ้นเวทีจั่งซี้เนาะการขึ้นเวทีเอ่อบางคนเพื่อนบางคนบ่มีเอ่อความมั่นใจบ่มีเนาะก็ไปให้กำลังใจเพื่อนๆก่อนสิขึ้นเวทีก่อนสิออกไปร้องในหน้างานในในหน้าเวทีก็ไปให้กำลังใจเพื่อนก็ถือว่าถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็ให้กำลังใจแบบเขาเอิ้นหยังก็อ่าเป็นเป็นยาที่ดีนะยาชูกำลังที่ดีกำลังใจที่ดีต่อเพื่อนๆนะครับ แล้วบัดนี้สิ่งที่เห็นตามมาเลยก็คือ ความรักความความเมตตาความสงสารของเอ่อ เอฟ ซี ที่มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนอ่าจนหลายๆคนก็บอกว่ามื้อนี้แฮ่งได้ยินข่าวก็คือว่าอ่าเพิ่นไปสัมภาษณ์เนาะสัมภาษณ์อ่าแต่ละคนที่เฮ็ดช่องนั่นล่ะที่เฮ็ดช่องอยู่ในอยู่ในกลุ่มกลุ่มวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่ะแต่ละคนก็บอกว่าขนาดเสี่ยนนท์นี่ที่เป็นเสี่ยวกันเนี่ยอ่าตอนนั้นเพิ่นก็มีผู้ติดตามอยู่ประมาณสอง สองหมื่นกว่าไอ้ประมาณประมาณสองหมื่นกว่าเนาะประมาณสองหมื่นกว่าแล้วบัดนี้อ่าพอแต่น้องอุ๋งอิ๋งน้องน้องอุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปนะครับยอดผู้ติดตามก็เพิ่มมาเป็นอ่ามาเป็นแสนนะครับเนาะก็เป็นแสนสี่เดี๋ยวเด้อผมบอกผิดหรือเพิ่นอันนี้บ่นะครับเด้อเสี่ยนนท์เนาะเพื่อนบอสโจตอนนี้ Subscribe มันอยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันกว่าก็แสดงว่าตอนนั้นที่ผมบอกไปที่แรกว่าผิดเนาะอ่าผู้ติดตามเพิ่นนี่ก็ประมาณอยู่เอ่ออยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่น ประมาณนี้เนาะครับเนาะพอแต่น้องวิ่งเข้ามาก็ได้ เอฟ ซี จากน้องวิ่งเพิ่มเพิ่มเป็นแสนนะครับจากจาก เจ็ดแปดหมื่น นี่ครับก็เพิ่มเป็นเกือบ สองแสน แล้วตอนนี้นะครับเนาะค่าดีหมื่นกว่าๆก็ฮอด สองแสน ส่วนส่วนช่องบอสโจเองก็คือช่องเอ่อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ยอด Subscribe ก็เกือบเกือบฮอดสองล้านแล้วนะครับ ขาดอยู่ ขาดอยู่บ่ฮอดหมื่นนะครับบ่ฮอดหมื่นตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นกว่านะครับก็เหลืออยู่บ่ฮอดหมื่นนะครับ คิดว่าบ่ฮอดสงกรานต์ก็น่าสิฮอดเอ่อได้ได้ฉลองสองล้าน sub นะครับเนาะ ซึ่ง อ่าเห็นเพิ่นคุยกันกับเสี่ยนนท์ว่าไอ้ อิหยังก็ เสี่ยนนท์นี่สิเฮ็ดเฮ็ดเสื้อเฮ็ดเสื้อแจก เอฟ ซี นะครับอ่านะครับท่าน F ท่านเพิ่นไปแสดงอยู่แถวกรุงเทพอ่าตอนวันที่ยี่สิบสี่นี่จะไปจะไปหมอชิตสองจตุจักรเนาะอ่าแฟนๆอยู่แถวนั้นก็ไป ไปหาบอสไอ้เสี่ยนนท์ได้เลยครับเด้อเพิ่นแจกเสื้อ <laughs> เพิ่นบ่ได้บอกนะว่าเพิ่นสิแต่ว่าเพิ่นบอกว่าไอ้พ้อไผก็แจกนะเพิ่นว่าจังซั่นนะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่าเสื้อ หนึ่งพัน ตัวที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ย อ่าจะจะเฮ็ดเสร็จทันบ่นะครับ เพราะว่าอ่า ย้าน <coughs> ย้านสกรีนหรือหยังเฮ็ดบ่ทันนะครับอ่าบ่บ่ครบ หนึ่งพัน ตัว แต่ว่าก็สิมี มีช่องหนึ่งมันก็เฮ็ดแจกคือกันแต่ผมจำชื่อบ่ได้ว่าช่องใดอ่าตอนนั้นก็ยอด sub เพิ่มมาเกือบแสนคือกันนะครับตั้งแต่น้องอิงเข้ามาสวัสดีครับอ่าสิบสี่ล้านดวงใจนะครับเข้ามาพูดคุยกันครับพี่น้องนะครับ อ่าคือ บาดนี้มีข่าวดีอีก สองสาม เรื่องนะครับเนาะอ่านอกจากน้องอุ๋งอิ๋ง <coughs> สิเป็นที่ฮักของ เอฟ ซี อ่าทุกคนแล้วนะครับเนาะความดีของน้องอุ๋งอิ๋งความเมตตาของน้องอุ๋งอิ๋งต่อต่อเพื่อนร่วมวงแล้วก็ต่อ อ่าคนที่น้องเห็นแล้วว่าน้อง น้องน้องฮักหรือว่าน้องเขาเอิ้นหยังก็สงสารนะน้องก็ไปหาหมายถึง อ่ายายเสาจังซี่เนาะครับน้องก็เดินทางไปหาจนฮอดบ้านนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องสิไปอีกกับบอสโจนะครับบัดนี้ เรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นในตอนนี้ก็คือมื้อวานนี้เพิ่นก็เปิดช่องใหม่นะครับเปิดช่องใหม่ให้ให้ผู้ติดตามน้องอิงเป็นคนดูแลนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังเรียนรู้การอัพคลิป การถ่ายคลิป การอัปโหลดอิหยังต่างๆนั่นแหละนะครับก็ปล่อยมาแล้วประมาณสี่คลิปเนาะวงเว้นนี่ผมก็ไปเมืองอยู่เอ่อก็ยอดผู้ติดตาม อันซื้อช่องนะครับเอาซื้อช่องก่อนบางท่านอาจสิบ่รู้เนาะอาจสิบ่รู้จักก็อ่าตามติด เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อผมนี่ก่อน เดี๋ยวสิเว้าผิดมันสิยากอ่าเกาะติด เกาะติดอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเกาะติดอุ๋งอิ๋งแล้วก็เว้นวรรคจักหน่อยลำเพลินแล้วก็เว้นวรรค Official เป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะโปรไฟล์ก็จะมีอ่า เป็นรูป รูปน้องหมอนอิงกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่งโปรไฟล์นะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็ยอดผู้ติดตามก็อ่าอยู่ที่ อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย กว่ากว่าคนนะครับ เปิดมาบ่ทันได้ฮอด บ่ทันได้ฮอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับบ่ทันบ่ทันได้เต็มหนึ่งวันดีนะครับเนาะแล้วบาดนี้ก็ลงไปแล้วนี่เมื่อกี้เมื่อตอนนั้นผมผมเมืองมีอยู่ที่ ที่สี่คลิปเนาะ แล้วบาดนี้คลิปก็ลงลงหาคลิปแล้วนะครับแล้วบวกอีกช็อตอีกสามก็เป็นเป็นแปดคลิปนะครับ อืมแต่อีกช่องนึงนะครับ ผมไปหาแต่ว่าท่านพ่อนะครับ ผมไปหาว่าท่านพ่อเพิ่นเปิดแล้วล่ะเพิ่นเปิดเปิดช่องแล้วลงคลิปแล้วแต่ผมหาว่าท่านพ่ออ่าคือช่องพ่อแม่แล้วก็อ่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลำเพลินแล้วก็ Official นะครับพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับจะเว้นวรรคนะครับอ่าพ่อแม่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็อุ๋งอิ๋งแล้วก็เว้นวรรคกับลำเพลินแล้วก็เว้นวรรค Official นะครับเนาะอ่าซึ่งผมไปผมไปค้นหาในในอันนี้บ่ทันได้มีบ่ทันได้เห็นนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นี่นะครับบ่ทันได้พ้อนะครับพี่น้องหรือเพิ่นอาจจะบ่ทันได้บ่ทันได้อัปคลิปบ่เห็นเห็นเพิ่นลงลงไอ้เห็นบอสโจเพิ่นถ่ายคลิปอยู่ว่างั้นนี่เพิ่นก็บอกว่าไอ้ <laughs> ไอ้เสี่ยไอ้เสี่ยนนท์นะเป็นคนไอ้อิหยังเฮ็ดปกให้แหน่เพราะว่าเพิ่นบ่เอ่อพ่อพ่อน้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดเฮ็ดปกบ่ทันได้เป็นนะครับก็เลยให้เสี่ยนนท์เฮ็ดปกให้แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นอัปสิอัปตอนใดนะครับอัปอัปคลิปลงตอนใดแต่ก็แต่คนถ้ารอรอที่จะไปไอ้ Subscribe จะไปดูนี่ก็เยอะเยอะเหมือนกันนะครับเนาะเยอะมากนะครับ ซึ่งเป็นช่องของพ่อพ่อกับแม่น้องอุ๋งอิ๋งเองเนาะก็สิเป็นช่องหนึ่งที่ติดตามชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งบ่แพ้กันบ่แพ้กันกับช่องเอ่อก็ติดก็ติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนาะที่เป็นแอดมินเป็นคนดูแลนะครับเนาะบ่แม่นแอดมินดอกเป็นอิหยังกับผู้ติดตามน้องหมอนอิงเป็นคนดูแลนะครับเนาะซึ่งไอ้ช่องใหม่นี่เกิดขึ้นหลายๆเลยครับ <laughs> ช่องใหม่เกิดขึ้นหลายๆไอ้ช่องนึงก็คือช่องช่างแต่งหน้าของน้องอิงก็คือช่องอ่าภูมิใจช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับถ้าผมตักเอ่อถ้าผมเว้าผิดก็ขอโทษขอขออภัยด้วยครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวผมไปพิมพ์ใหม่นะครับภูมิใจอ่าภูมิใจช่างแต่งหน้านะครับ สื่อยาวๆสื่อมีแต่คนยาวๆสื่อแต่ละคนน่ะภูมิใจช่างแต่งหน้าแล้วก็อุ๋งอ่าช่างแต่งหน้าอุ๋งอิ๋งแล้วก็ลำเพลินแล้วก็ Official นะครับแต่ละคนนี่ชื่อยาวแห่งชื่อช่องนะครับส่วนมากจะต่อท้ายด้วยคำว่าลำเพลิน Official เนาะจะเป็นอย่างนั้น